น่ากลัว ยิ่งน้ำก็แรงอยู่ทุกทีอย่างนั้น อ๋อ ในนั้นมันแจ้งประกอบได้ใครอ่ะ อ๋อลูกมีสองคนคนนี้สองคน แปดคนเหรอโอ้โห นี่คนที่หนึ่ง
ไปกลางไหนไปกลางไหน
แปดครั้งเลยเหรอแล้ว ไม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นตรงนี้มันต่ำนี่ มีที่ตรงอื่นไหม ไม่มีที่อยู่แล้ว ถึงไหนวันนี้ถึงไหน
เกือบถึงกลางเหมือน
ตรงนี้ไหม
ครับ คนไปเลยคนไปเลย
ทีนี้ถามว่าพอท่วมอย่างเงี้ยไฟฟ้า
ปล่อยว่าการปอจากบ้านนี่ก็คือตัดหมด ตัด
ขอตัดไฟฟ้าออก
ครับ
ลงกัน ตัดลงพอเลยกลับมาจริงแกอยู่
ที่บ้าน
ที่ละมอ
ที่ละมอ
อ๋อ เวลาลุกเดินนี่เดินสะดวกไหมเดินสะดวก
ไม่ได้สะดวก
ไม่สะดวก
ถ้าว่าเข้าห้องน้ำได้แกต้องช่วยหน่อยครับ
โอ้ยมาช่วยยายยังไม่ได้คนพูดนะ
วันนั้นมีหน่วยผู้ช่วยก็มีเลยของสุดมาวันนี้ทำลายสุดสีโมไม่ได้วันนั้นนะ
ผู้ไปทั้งทางรัก
รับต้องคุณ
โอเค อ่ะมามอบของหน่อยให้กำลังใจ ใครรับ ยาย ต้องประคองไว้ว่า เป็นห่วงเราลูกหลานเป็นห่วงเราให้ลูกหลานมาเฝ้าแทน
หลังนู้นหลัง ชาวบ้าน
แล้วตอนนี้อยู่คนเดียว
ครับ ลูกกับเมียอยู่เสียโม่เลยอยู่บ้านบ่าวเสีย เมียมันไม่ได้หลายคนนะคน มา มัน
แล้วเรามีบ้านหลังรู้ไหมเนี่ยทางน้ำเพนี่
ผมก็ไม่อยู่
ผมก็ไม่อยู่ทีนี้ ปลูก พืชอะไรก็ลำบากน้ำไปหมดนะครับใช่ไหมปลูกพืชอะไรไม่ได้ ใครอ่ะรู้เหรอ พี่เราเท้าพูดดีเลยแล้วมานะคุมแต่ว่าก็ต้องฟังข่าวสารทางราชการแล้วก็คอยดูว่า มีอะไรพยายามหาเบอร์ติดต่อทางเนี่ยผู้ใหญ่กำนันทางท้องถิ่นไหม ตรงไหนนะนี่มีปลั๊กไฟตรงนี้ตอนนี้ท่วมถึงไหมตอนนี้ ครับเอาถึงเหรอ
ปลั๊กไฟนี่เลย
ไอ้ยา แล้วพอน้ำมาอย่างนี้แล้วไฟฟ้า แล้วเที่ยวนี้ มีคนเอาออกไปไหม เอาอยู่หลังไหน เอาตรงนี้อยู่หลังนี้เหรอ
ไม่ได้ลางกันนี่ที่
เหรอ โอ้เต็มเลย
หลังนี้นี่เป็นห้อง
อายุเท่าไหร่นะ48อ๋อยังไม่ได้เงินชราคนชรายังไม่ได้นะเอาคนได้คนพิการใช่ไหมอ๋อครับ ยังไม่ต้อง เนี่ยอยู่ครอบครัวทางนี้เลยแกไม่ยอมย้ายจริงเนี่ยคุณแม่นี่ท่านนี้
คนอายุมา
มีความทุกข์ไป
รับได้นะไหวนะโอเค โอเคเอามากล้องหน่อยมากล้องหน่อยโอเค
แต่น้อยละจริง
ใต้เปิดไปใต้
โอ้โหไม่ถึง
เชื่อไหม น้ำท่วมของจังหวัดตรังนะครับก็มีการเตือนประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่า ในภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำลงมาครับก็ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็ได้ประกาศเตือนนะครับว่า ในภาคใต้ในช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 เนี่ยทางภาคใต้จะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นนะครับก็ พยากรณ์อากาศเนี่ยก็ถือว่าแม่นยำนะครับก็จะมี ฝนตกบริเวณพื้นที่จังหวัดตรังในวันที่ 23 เนี่ยนะครับมีปริมาณสูงนะครับ ของนายงเองเนี่ยในวันที่ 23 เนี่ยมีปริมาณฝนถึง 224 มิลลิเมตรนะครับในวันเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ลุ่มต่ำก็จะประสบปัญหาอุทกภัยนะครับของอำเภอนายงเนี่ยที่ตำบลช่องก็จะประสบปัญหาอุทกภัย ใน3หมู่บ้านนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยได้มาตรวจเยี่ยมที่ราษฎรที่ประสบภัยนะครับต้องเรียนว่าในการที่เราแจ้งเตือนแล้วก็ในส่วนที่เราเตรียมการช่วยเหลือเนี่ยก็จะมีทั้งอำเภอ มีทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับของอบตช่องเนี่ยก็มีทั้งท่านนายกท่านรองนายกกำลังพลที่จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับเราจะรู้พื้นที่ว่าตรงไหนเนี่ยที่จะต้องอพยพราษฎรนะครับเราเห็นปริมาณฝนมีจำนวนมากแล้วก็ปริมาณน้ำมากเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือพี่น้องในการอพยพพี่น้องไปยังที่ปลอดภัยทันทีนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่เรามีข้อมูลอยู่ในมือแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือวันนี้เนี่ยทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็เตรียม เครื่องอุปโภคบริโภคมาให้การช่วยเหลือวันนี้พี่น้องประชาชน4ครัวเรือนนะครับที่ประสบปัญหา สิ่งที่ราษฎรร้องขอก็คือ ในการที่ประสบอุทกภัยเนี่ยเขาอยากจะได้เชือกนะครับที่จะสามารถช่วยเขาในการที่จะ ออกจากที่พักอาศัยออกไปอย่างปลอดภัยถ้าน้ำมันมาแรงหรือว่าน้ำท่วมสูงเนี่ยก็จะได้เกาะเชือกเป็นแนวออกไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะไม่ปล่อยให้พี่น้องประชาชนเกาะเชือกไปแล้วครับนะครับเราจะมาช่วยก่อนที่จะมีระดับน้ำสูงนะครับตรงนี้ก็ เน้นย้ำทางผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอก็ดีหรือทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการที่จะไปช่วยเหลืออพยพพี่น้องประชาชนในจุดที่เสี่ยงภัยครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมการที่เราทำอยู่แล้วครับ
ค่ะแล้วช่องทางที่ประชาชนไปขอรับความช่วยเหลือ
อันนี้ ผม คิดว่าเรามอบหมายให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ไปดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบปัญหาเป็นประจำเนี่ยที่ซ้ำซากอยู่เนี่ยเขาก็รู้ช่องทางของการช่วยเหลือผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือผ่านทางอำเภอนะครับตรงนี้เนี่ยเขารู้ช่องทางของการแจ้งข้อมูลข่าวสารอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมเรียน ข้อมูลว่าในส่วนของการช่วยเหลือเนี่ยเราจะมีจุดที่เรารู้ว่า ตรงไหนของหมู่บ้านของบ้านที่มีที่ลุ่มต่ำเนี่ยเราก็จะมาช่วยทันทีอย่างที่ตกวันที่ 23 24 เนี่ยนะครับเราก็ทางสำนักงานปภ.กับทางพื้นที่เนี่ยก็มาอพยพพี่น้องประชาชนไปก่อนล่วงหน้าเลยเพราะรู้ว่าตรงนี้เป็นที่ที่ลุ่มต่ำครับ
สถานการณ์ปัจจุบันคลี่คลายหรือยังครับ
พื้นที่ที่เราประสบปัญหาปริมาณฝนที่ตกเกิน100 มิลลิเมตรเนี่ยที่มีผลกระทบที่มีน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยมีพื้นที่ 4 อำเภอนะครับ 6 ตำบลนะครับมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบประมาณสัก 2,000 กว่าคนนะครับตอนนี้ทางจังหวัดได้สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงไปดูแลแล้วครับในการแจกเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนแต่ว่าเรียนว่าสถานการณ์ของจังหวัดตรังเนี่ยน้ำมาเร็วลดเร็วนะครับเนื่องจากว่าปริมาณน้ำฝนเยอะก็ที่ลุ่มต่ำก็จะถูกท่วมขังนะครับในช่วงเวลาหนึ่งพอฝนหยุดเนี่ยก็จะสามารถระบายได้ทันนะครับก็จะณขณะนี้ในสถานการณ์ทั้ง 4 อำเภอเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับวันนี้
เอาน้ำประปามาใช้กันอยู่สามหมู่บ้านตอนนี้ก็มีหินมีทรายเต็มหน้าฝั่งที่หมู่ที่เป็นตะเข็บรอยต่อ